องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพพล ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินองค์การมาตรฐานดีเด่น และประเมินสมาชิกดีเด่น โดยโครงการภายใต้การนิเทศ ระดับกลุ่มจังหวัด ด้วยความยินดียิ่ง วิทยาลัยการอาชีพพล สถานศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้รับการประกาศจัดตั้ง เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2540 บริหารงานโดย นายถาวรสิทธิ์อินทแสง ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพพล นายภัทรขันธ์ดวงแก้ว รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายชาญทองจรสัน รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายวุฒิไกรโฮชิน รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายสิทธิชัยลีล่าน้อย รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพพล เป็นองค์การที่ดำเนินกิจการนักเรียนนักศึกษาในวิทยาลัยการอาชีพพล โดยมีวัตถุประสงค์ให้มีกิจกรรมส่งเสริม ผู้เรียน สร้างความสามัคคี ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม เพื่อผู้เรียนให้มีสติปัญญา มีความรู้ต่อตนเอง และส่วนรวม โดยมีชมรมวิชาชีพจำนวน 8 ชมรม ดังนี้ ชมรมวิชาชีพช่างยนต์ ชมรมวิชาชีพช่างกลโรงงาน ชมรมวิชาชีพไฟฟ้ากำลัง ชมรมวิชาชีพอิเล็กทรอนิกส์ ชมรมวิชาชีพการบัญชี ชมรมวิชาชีพคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ชมรมวิชาชีพการตลาด และชมรมวิชาชีพการโรงแรม ชมรมกิจกรรมมี 4 ชมรม ชมรมลูกเสือวิสามัญ ชมรมรักษาดินแดน ชมรมดนตรี และชมรม To Be Number One การดำเนินงานขององค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพพล มีคณะกรรมการดำเนินงานดังต่อไปนี้ นายถาวรสิทธิ์อินทแสง ประธานกรรมการบริหารองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับสถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพพล นายสิทธิชัยลีล่าน้อย รองประธานกรรมการ นายภัทรขันธ์ดวงแก้ว กรรมการ นางชาญทองจรสัน กรรมการ นายวุฒิไกรโฮชิน กรรมการ ครูประจำแผนกวิชา กรรมการ นายจตุพลรูปเตี้ย กรรมการ นางวันธิดา วรสุทธิพงศ์ กรรมการ นายวรเชษฐ์ วรสุทธิพงศ์ กรรมการและเลขานุการ นางสาวจิรวรรณ ฉุดเฉลียว กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการ คณะกรรมการดำเนินงาน องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพพล ประกอบด้วย 1. นายปราโมท มลา ดำรงตำแหน่ง นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย 2. นายเกียรติศักดิ์ คำบุทอง ดำรงตำแหน่งรองนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย 3. นางสาวสุดารัตน์ เสนศรี ดำรงตำแหน่งเลขานุการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย 4. นางสาวสุภลักษณ์ ชุมผาง ดำรงตำแหน่งประชาสัมพันธ์ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย 5. นายวัชรพงษ์ วงศินี ดำรงตำแหน่งนายทะเบียนองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย 6. นายนพฤทธิ์ คุณศึกษา ดำรงตำแหน่งปฏิคมองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย 7. นายสุภสิทธิ์ ชัยอาสา ดำรงตำแหน่งเหรัญญิกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย 8. นางสาวจิรวรรณ ฉุดเฉลียว ครูที่ปรึกษาองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การดำเนินงานองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพพล ได้ดำเนินการ 1. จัดกิจกรรมหลักขององค์การ เพื่อพัฒนาความเป็นเลิศ ด้านอาชีวศึกษาคุณภาพ สมาชิกขององค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข โดยมีกิจกรรมหลัก2เป้าหมาย คือ การพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดีและมีความสุข 1. แผนเสริมสร้างบุคลิกภาพ และมีความรับผิดชอบต่อสังคม 1.1 องค์การเสริมสร้างประชาธิปไตย กิจกรรมเลือกตั้งนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2563 1.2 โครงการอบรม เชิงปฏิบัติ พัฒนาภาวะผู้นำคุณธรรม ประชาธิปไตย องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2563 2. เพื่อเสริมสร้างคุณภาพ กีฬา และนันทนาการ 2.1 โครงการประกวดร้องเพลง ระดับสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 2.2 โครงการแข่งขันกีฬาภายใน ประดู่เกม ประจำปีการศึกษา 2562 3. แผนพัฒนาคุณภาพ แผนพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม 3.1 โครงการสวดมนต์เจริญปัญญา พัฒนาจิต ประจำปีการศึกษา 2563 3.2 โครงการบันทึกรายรับรายจ่ายรายบุคคล ประจำปีการศึกษา 2563 4. แผนส่งเสริมศาสนา ศิลปวัฒนธรรม 4.1 โครงการวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประจำปีการศึกษา 2563 4.2 โครงการพิธีวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประจำปีการศึกษา 2563 5. แผนส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 5.1 โครงการปลูกป่า เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 5.2 โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีการศึกษา 2563 2. การพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนเก่งและมีความสุข 2.1 แผนพัฒนามาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. โครงการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ระดับสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 2. โครงการทดสอบมาตรฐานวิชาชีพ ประจำปีการศึกษา 2563 2.2 แผนพัฒนาส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ 1. โครงการสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2563 2. โครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับหน่วยสถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพพล ประจำปีการศึกษา 2563 2.3 แผนส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการ 1. โครงการหารายได้ระหว่างเรียน ประจำปีการศึกษา 2563 2. โครงการอาชีวศึกษาบูรณาการ อาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน 108 อาชีพ 2.4 เพื่อพัฒนาความรู้และความสามารถทางวิชาการ 1. โครงการส่งเสริมกิจกรรมวิชาการ กิจกรรมวันสุนทรภู่ ประจำปีการศึกษา 2563 2. โครงการแข่งขันตอบปัญหาทางวิชาการ ประจำปีการศึกษา 2563 2.5 แผนพัฒนานักศึกษาให้มีมาตรฐานสู่สากล 1. โครงการวันคริสต์มาสประจำปีการศึกษา 2563 2. โครงการ Morning Talk ประจำปีการศึกษา 2562 โดยการดำเนินงานได้รับความร่วมมือจากทุกชมรมวิชาชีพ และสมาชิกองค์การนักวิชาชีพทุกคน ทำให้ผลการดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และประสบผลสำเร็จทุกกิจกรรม เพื่อพิจารณาผลงานของแต่ละชมรมวิชาชีพที่มีความโดดเด่นและความร่วมมือต่อกัน การดำเนินงานกิจกรรมทุกองค์การมีผลงานที่เป็นที่ยอมรับภายในและภายนอกสถานศึกษา คณะกรรมการจึงได้พิจารณาคัดเลือก ชมรมวิชาชีพดีเด่น คือชมรมวิชาชีพการบัญชี ด้วยความมุ่งมั่น และการสนับสนุนจากคณะผู้บริหาร คณะครูวิทยาลัยการอาชีพพล ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาได้มีโอกาสในการดำเนินกิจกรรม และเป็นที่ยอมรับทั้งในและนอกสถานศึกษา คณะกรรมการศึกษา คณะกรรมการดำเนินงาน สมาชิกองค์การ ได้พัฒนาตนเองเป็นคนดี คนเก่ง อยู่ร่วมสังคมอย่างมีความสุขต่อไป
ร่วมใจพัฒนาช่วยสังคม